หญิงสาวไปร่วมงานฉลองวันเกิดของศัตรู และศัตรูคนนั้นคือคุณย่าของเธอ สิ่งที่ทำให้จอมรู้สึกตลกคือ คุณย่าบริจาคเงินหลายสิบล้านให้คนตกงาน ในสายตาคนนอกคุณย่าเป็นนักธุรกิจเปี่ยมน้ำใจ แต่ความจริงเป็นอย่างไรมีเพียงจอมเป็นคนเดียวที่รู้ นางประภัยดูถูกคนจน นางใช้ชื่อของการบริจาค เพื่อได้รับการรองรับการซื้อที่ดินราคาถูกสุด ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในการรื้อถอนได้มาก แต่สิ่งที่นางคาดไม่ถึงคือ ผู้คนได้ค้นพบเคล็ดลับนี้แล้ว พวกเขาขอให้นางหยุดการกระทำโดยเร็วที่สุด แต่นางประภัยไม่ยอมรับฟัง หลังจากนั้นทั้งสองฝ่ายก็มีข้อพิพาทกัน และฉากนี้ก็ถูกจอมเห็นแล้ว เธอลงมือช่วยนางประภัย ช่วยหลีกเลี่ยงโศกนาฏกรรม ตอนนี้นางประภัยก็คาดไม่ถึงว่า หญิงสาวคนนั้นที่เพิ่งช่วยนาง เป็นหลานสาวที่ถูกนางทอดทิ้ง จอมก็อยู่ที่นั่นไม่นาน เธอรีบหันหลังจากไป เหตุผลที่เธอช่วยชีวิตนางประภัย ไม่ใช่เพราะนางเป็นย่าของเธอ มันเป็นเพราะเธอต้องการใช้วิธีที่โหดร้ายที่สุด ทำลายทุกสิ่งที่นางประภัยห่วงหา แผนการแก้แค้นเพิ่งเริ่มต้น จากนั้นไม่นานเธอใช้ตัวตนเป็นลูกสาวลุงคิง กลายเป็นนักธุรกิจรุ่นใหม่ไฟแรง ลุงคิงได้มอบตัวตนใหม่ให้กับจอม ขั้นตอนต่อไปเธอจะกลับเมืองไทย แต่จอมไม่มีความสุข เพราะเธอเป็นห่วงลุงคิง ลุงคิงแกล้งทำเป็นไม่สนใจแล้วพูดว่า เธอขอบคุณแทบทุกวัน มันมากเกินไปแล้ว นับจากนี้เดินไปตามความฝัน เดินตรงไปข้างหน้า โดยไม่ต้องฝืนธรรมชาติ ฉันหวังว่าจะได้เห็นเธอใช้ชีวิตอย่างมีความสุข หนูรักพ่อค่ะ ฉันก็รักเธอ ลุงคิงทำงานหนักมาหลายปีในวงการธุรกิจ ตอนนี้เพราะลูกสาวที่ไม่มีสายเลือดเดียวกัน คนเย็นชาอย่างเขาต้องเสียน้ำตา แต่ที่ประชดคือคุณย่าของเธอ ไม่เคยทำดีกับเธอเท่ากับคนนอกอย่างลุงคิง เพราะในสายตาของนางมีแต่คุณประโยชน์ นางกำลังวางแผนสร้างห้างสรรพสินค้าใหญ่ที่สุดในประเทศ ที่ดินก่อสร้าง นางใช้อุบายทั้งหมดไล่ผู้คนออกไป ซื้อที่ดินโดยราคาต่ำกว่าราคาตลาด ช่วยให้บริษัทได้ผลกำไรมากสุด เป็นเพราะดิฉันได้โอกาสในความมอบความสุขซึ่งให้กับประชาชนชาวไทยผ่านทางห้างลีลาของดิฉัน สิ่งที่นางไม่คาดคิดคือ จู่ๆไฟก็ดับลง แล้วมีเสียงออกมาจากหน้าจอ ได้เปิดเผยความชั่วร้ายทั้งหมดของนาง วิธีที่นางสมคบคิดเพื่อเอารัดเอาเปรียบผู้คน นางประภัยตกตะลึงในเวลานี้ ผู้ประท้วงจำนวนมากรวมตัวกันข้างนอกตึก แต่ไม่มีใครสังเกตเห็น จอมตอนนี้เผยรอยยิ้มอย่างพอใจ ทั้งหมดอยู่ในแผนแก้แค้นของเธอ และเส้นทางแห่งการแก้แค้นเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น 5 ปีผ่านไปจอมเปลี่ยนจากสาวน้อยกะโปโล เป็นมิสโจนักธุรกิจรุ่นใหม่ไฟแรง ผู้ชายคนนี้ไม่เคยสงสัยในตัวตนของจอม แต่เขาไม่รู้ว่า นี่คือกับดักที่ได้ทำมาอย่างพิถีพิถัน เป้าหมายคือจำนวนหุ้นที่เขามีอยู่ จอมได้วิเคราะห์บริษัทของนางประภัย โดยที่รู้ว่าปัจจุบันนางประภัยมีหุ้น 49% ของบริษัท ที่เหลืออยู่ในมือของคนนอกตระกูลลีลาวัฒนชัย จอมอยากหาทางซื้อหุ้น เพื่อกลายเป็นหุ้นส่วนใหญ่ของบริษัท เข้าครอบครองบริษัทลีลาวัฒน์ให้จงได้ และชายผู้นี้คือเหยื่อรายแรกของเธอ หลังจากดึงดูดความสนใจของเขาสำเร็จ ผู้ช่วยว่านแอบเข้าไปในบ้านของชายคนนั้น เขาแอบตั้งกล้องซ่อนไว้ทุกมุม แล้วออกไปอย่างมั่นใจ เรียบร้อย จอมยังคงดำเนินเรื่องต่อไป ตามที่คาดไว้ปลากัดเหยื่อแล้ว การซื้อม้า เรื่องส่วนตัวของเจ้าของคอกม้า ถ้างั้นเราคงต้องคุยกันยาว ผมว่างทั้งคืนเลยนะครับดิฉันคงต้องเตรียมตัวล่วงหน้าซึ่งเป็นธรรมดาของผู้หญิง จากนั้นพวกเขาเริ่มวิเคราะห์ข้อมูลทั้งหมด แต่ที่ทำให้จอมประหลาดใจคือ เธอพบว่ามีรูปถ่ายของนางประภัยอยู่ในบ้านของชายผู้นั้น เขาชอบย่าฉันหรอ ไม่เพียงเท่านั้น ผู้ช่วยยังนำการบันทึกการโทรออกด้วย ก่อนหน้านั้นเขาติดตั้งอุปกรณ์ดักฟังในรถของชายผู้นั้น ผ่านการบันทึกพวกเขาได้รู้ว่า ชายผู้นั้นยังมีงานอดิเรกพิเศษ คือชอบเล่นการพนัน บังเอิญคือ ชายคนนั้นได้นัดเจอกับอีกคนหนึ่ง คนนั้นคือคุณชายที่เป็นเจ้าของ 15% หุ้นของบริษัท โอกาสของจอมมาแล้ว หลังจากที่รู้การเดินทางของสองคน เธอจงใจแกล้งทำเป็นบังเอิญพบกับอนนบ977 ฉันจะเอา 977 เท่านั้นอ่ะ คุณถูกหวยทุกครั้งที่ซื้อรถใหม่เลยหรอคะ แล้วป้ายทะเบียนรถของคนอื่นก็จะไม่ถูกเลยหรอ คงเป็นเพราะโชคของผมครับ ถ้าเป็นโชคก็ไม่ต้องเลือกค่ะ ถ้าเป็นฉันฉันจะไม่เลือก ความกล้าหาญของจอมทำให้เขาประทับใจมาก หลังจากนั้นเธอได้ไปพบคุณคทาซึ่งเจอกันก็บอกว่า เธออยากได้สนามแข่งม้าของเขา แต่เขาบอกว่าจ่ายเงินเท่าไหร่เขาก็จะไม่ขาย แต่เขามอบให้จอมก็ได้ เขามีคำขอข้อเดียว คือเธอต้องทำให้เขาพอใจ จอมถามเขาว่า เธอต้องทำยังไงถึงจะทำให้เขาพอใจได้ เขาบอกว่าเขาจะจัดการแข่งขัน ถ้าจอมชนะ เขาจะมอบสนามแข่งม้าให้เธอฟรีๆ แต่ถ้าเธอแพ้ เธอต้องยอมรับคำขอจากเขา การแข่งขันครั้งนี้คือขี่ม้า จอมไม่ได้ปฏิเสธ แต่เธอก็มีคำขอข้อหนึ่ง คือเธอจะเป็นสปอนเซอร์ของบริษัทของนางประภัย นอกจากนี้เธอต้องการเจรจารายละเอียดกับอีกฝ่าย คำขอนี้มันไม่มากเกินไปหรอกน่าวันถัดไปคุณคทาพาจอมมาพบนางประภัย การเจอกันครั้งนี้จะน่าสนใจแน่เลย จะเกิดอะไรขึ้นกับสองคนกันแน่